ขั้นตอนที่ 3 คัดคำที่คุณครูกำหนดให้ลงในสมุด ถ้าเด็กๆเรียนอยู่ที่โรงเรียน คุณครูก็จะคัดคำลงบนกระดานดำให้เด็กๆ แต่ตอนนี้เด็กๆเรียนอยู่ที่บ้าน ดังนั้นเด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์นะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆไปหยิบสมุดคัดคำเล่มสีชมพูแบบนี้มาก่อนนะคะ จากนั้นเราไปดูตัวอย่างการคัดกันเลยค่ะเด็กๆ
สำหรับขั้นตอนในการคัดคำเด็กๆสามารถดูได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ ดูตรงนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นเรามาเริ่มคัดคำกันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับการทำงานทุกครั้ง เด็กๆจะต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้วันที่ 26 เดือน สิงหาคม คุณครูก็จะเขียนตัวย่อ ส. จุด ค. จุด พ.ศ. 2564 คุณครูก็จะเขียนตัวย่อเป็น 64 จากนั้นตีเส้นใต้2เส้นนะคะ ตีให้ตรงนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มคัดคำแรกกันเลยนะคะเด็กๆ กอากา ดออูดู ตออาตา เว้น2นิ้วนะคะ ออาอา ดออูดู ดออีดี ตออีตี ตออะตะ ปออูปู ตีตะปู ตออูตู ตออะตะ ปออีปี ตูตะปี ตออาตา ดออูดู ดออีดี ตาดูดี ตออีตี ดออูดู ดออาดา ตีดูดา ออาอา ดออุดุ กออูกู อาดุกู เว้น2นิ้วนะคะ ออูอู ดออุดุ กออากา อูดุกา กออีกี จออะจะ ตออาตา กีจะตา กออากา จออะจะ ตออีตี กาจะตี เมื่อเราทำงานเสร็จทุกครั้งเด็กๆก็จะต้องตีเส้นใต้ปิดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเขียนชื่อจริง นามสกุลจริง เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมตีเส้นใต้ปิดอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการคัดคำในวันนี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมคัดคำให้เหมือนคุณครูด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆคัดคำลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปงานที่เด็กๆคัดส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการเขียนตามคำบอก ขั้นตอนนี้เราจะไปทำกันในชั่วโมงซูมวันอาทิตย์นะคะ เด็กๆอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุดเขียนตามคำบอกแบบนี้ ดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมให้พร้อมนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกอ่านคำเหล่านี้บ่อยๆ อ่านซ้ำๆ อ่านย้ำๆ และเด็กๆก็จะสามารถเขียนตามคำบอกได้คะแนนเต็ม 10 คะแนนละค่ะ แต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆส่วนมากสามารถเขียนได้จำสระได้ถูกต้องแม่นยำแน่นอนค่ะ และสำหรับในวันนี้กิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทยต้องขอจบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ